ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับของเซียนนาดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมีผู้ได้โชคผู้ได้มันมาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับเซียนนาดีสิพามาตรวจการบ้านนะครับ ตรวจไปเทียละอาจารย์นะครับ เอาอาจารย์ที่เขาก้อนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อาจารย์ได้รุดเฮาก็เอาไว้ทีหลังนะครับ ครับ มาตรวจการบ้านของพ่อแต้มนะครับ อันนี้นะครับล่างอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าไปขึ้นบนนะครับของพ่อแต้ม เซียนนาดีตามตั้งแต่ต่องวดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ปล่อยก่อน ถูกสำนักถูกอาจารย์นะครับพ่อแต้มนะครับ ปล่อยก่อนอาจารย์ดังๆพร้อมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งนะครับ เข้าที่เก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเพราะว่าเลขหวยรัฐบาลไทยออกนะครับ หนึ่งศูนย์ห้าเก้าเจ็ดเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขวิ่งเข้าถึง หลักร้อยหลักหน่วยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับชุดจับคู่ของพ่อแต้มนะครับ ชุดจับคู่ของพ่อแต้ม เอาเข้าตัวกลับนะครับ แต่ว่ามาขึ้นมามาล้างนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับมาล้างนะครับ อันนี้ก็ถือว่า หลุดนะครับเพราะว่าลงล่างนะครับ อันนี้บนอย่างเดียวนะครับบนตรงๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดบนตรงๆนะครับของพ่อแต้มนะครับ เอาขยายให้พี่น้องเขาเบิ่งก่อนนะครับ ครับบนวิ่งห้ากับเจ็ดนะครับเข้าเลขเจ็ดเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อเข้าเลขเจ็ดนะครับ ชุดบนนะครับ พอเลขออกเก้าเจ็ดเก้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี หลักประกบคู่มีแปดมีเก้ามีหนึ่งนะครับก็เข้าเก้า หนึ่งไป ไปลงล่างนะครับ ประกบคู่กับห้ากับเจ็ดนะครับก็เข้าเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เข้าที่เจ็ดชุดจับคู่นะครับสิบห้า สิบเจ็ด เก้าห้า เก้าเจ็ด แปดห้า แปดเจ็ดนะครับเอาเข้า ถือว่าเขาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับแม่นเขาตัวกลับกับพี่น้องที่เราต้องกลับตัวไว้แล้ว ครับ ครับมาตามกันต่อกันรอบใหม่นะครับงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับ ครับมาลุ้นกันต่อนะครับพอเตรียมส่งมาให้แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เดี๋ยวสิไปสุด สัมผัสเอาโค้งสุดท้ายนะครับน้ำพอเตรียม หนึ่ง หนึ่งกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด เอาไปควันหมูนะครับพี่น้อง เอฟ ซี พอแต้มบอลี่ล่อนะครับปล่อยก่อนถูกสำนักถูกอาจารย์นะครับ ครับอากาศก็หนาวแล้วนะครับพี่น้องที่รักษาสุขภาพเด้อครับ เสี้ยนนาดีก็เริ่มแล้ว คันอากาศเย็นมากนะครับเริ่ม เริ่มแพ้อากาศแล้วนะครับ ครับรอบนี้เป็นชุดบนล่างอยู่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเป็นชุดบนล่างนะครับพันแยกบนแยกล่างนะครับ ค่อยคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับชุดบนล่างนะครับ ครับเลขวิ่งนะครับชุดบนล่างนะครับ ครับวิ่งเจ็ดกับแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี วิ่งเจ็ดกับแปดนะครับจับคู่นะครับ แปดหนึ่งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แปดสองนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แปดสามนะครับ แปดสี่นะครับ แปดห้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี แปดหกนะครับ แปดเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี แปดเก้านะครับพี่น้องที่ถือว่าหลุดแปดนะครับ แสดงว่าเลขพ่อแต้มมาแปดนะครับเด่นแปดนะครับ เด่นแปดอีหลีพี่น้อง เอฟ ซี ครับเบิ่งในข้อมูลของพ่อแต้มส่งมาให้ก่อน เอาพ่อแต้มลองเน้นให้อยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เน้นที่แปดสามกับแปดหกครับพี่น้อง เอฟ ซี เก้าอี้ก็ดังอ๊อกแอ๊กอ๊อกแอ๊ก <laughs> อัดอยู่ในห้องนะครับอัดคลิปอยู่ในห้องเก้าอี้ยาง <laughs> เอาใส่ไฮไลท์ให้พี่น้องเฮานะครับ เพื่อพี่น้องเฮา แคปหน้าจอแล้วจังค่อยสิบ่หลง บ่ลืมนะครับ แต่เก่าปล่อยให้ต่องวด พี่น้องเฮาอยากมักอยากลืม ครับก็อย่าลืมแคปหน้าจอเอาไว้นำนะครับ แคปหน้าจอเอาไว้แล้วก็หรือว่าจดเอาไว้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี จดเอาไว้พร้อมนะครับจังค่อยบ่ลืม ครับเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับรัฐบาลไทยพ่อแต้มชุดบนล่างนะครับ ต่องวดเลยนะครับ ปล่อยต่องวดนะครับ ครับปล่อยต่องวดนะครับ ครับเพราะว่าหวยรัฐบาลไทยออกมื้อวานนะครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่สิบแปดนะครับยามมื้อเช้านะครับพี่น้อง เอฟ ซี เซียนนาดีก็มาลงตั้งแต่ตีสี่ตีห้านะครับ ใกล้ขันแล้วครับ เอา ไม่เหมือนใครนะครับไม่ตามใครนะครับพ่อแต้มนะครับปล่อยต่องวดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ชุดบนล่างวิ่งเจ็ดกับแปดนะครับเด่นที่แปดนะครับ จับคู่แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่นะครับ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้านะครับ ข้ามแปดแปดไปนะครับ ครับถือว่ารูดแปดนะครับเนาะวิ่งแปดรูดแปดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เด่นที่แปดสามกับแปดหกครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอไว้ครับ ครับก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแต้มนะครับ ส่งตัวเลขแนวทางชุดรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับมาให้เซียนนาดี ลงให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับอ้าวเขาคักเขาเนี้ยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก่อนอาจารย์ดังๆเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดเขาเบิ่งในคลิปของเซียนนาดีนะครับ ปล่อยต่องวดนะครับตั้งแต่วันที่ หลังจากหวย รัฐบาลไทยออกงวดประจำวันที่หนึ่งมกราคมพ่อแต้มปล่อยต่องวดนะครับมาเป็น ก็มาออกวันที่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ ครับเข่าเต็มเต็มตรงตรงๆนะครับ เอาเข่าตัวกลับนะครับบ่แม่นตัวตรงนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับขอให้พี่น้องเฮา โชคมันไปด้วยกันนะครับกับชุดรัฐบาลไทยของพ่อแต้มนะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อตัวได้มักนะครับอยู่ในนี้นะครับมีโอกาสหลายนะครับ ครับท้ายคลิปนะครับเซียนนาดีก็มีคำ คาถานะครับขอหวยเทวดานะครับ เจ้าภพเจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าทางนะครับพี่น้องเฮาก็จดไว้เอานำนะครับ ไปนอนไห้นอนหน้าก่อนที่หลับสินอนเฮาก็ท่องเอานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ